โอ้โหเท่ๆนะ
จับมือเนี่ย โอ้ สุดยอด เป็นอะไรดีบ่
ดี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 แห้ง
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกฝากฝั่งหนึ่งไปบ่จ๊บ เอาล่ะพี่น้องครับนะฮะตอนนี้บาโบยูทีนะฮะสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะสถานีนะฮะ อ่าชิดลมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ที่ว่านัดกับบ่าวแจ๊บไว้พี่น้องเลยนะครับบ่าวแจ๊บเราก็ อ่าอาจจะมีอารมณ์เนาะเรามาถ่ากับกับครึ่งชั่วโมงเหมือนมาสั่นนะฮะ <laughs> เป็นยังไงบ่าวแจ๊บ สำบายดีบ่าวแจ๊บ
นี่มาถึงว่าเลยที่รอ
มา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 
โอเคโอเค
เป็นยังไงเดี๋ยวมาถ่าชั่วโมงนึงเลยบ่
โอ้ชั่วโมงหนึ่งอยู่ ตอนแรกบอกว่า
ฮะ
หมอชิด ลงหมอชิดมาให้มาพี่คนแห้งบู๊อยู่
บ่าวแจ๊บอยากให้จะมาเห็นความเจริญจะเบิ่งที่นั่นพุ่นน่ะ
เห็นยอมรับว่างามเลย
เห็นบ่น่ะบ่าวแจ๊บพุ่นน่ะเห็นบ่
ไปนั่งไปนั่งชื่นชมตั้งแต่เมื่อเช้าเลย
เห็นบ่เนี่ย
งามงามงาม
เอ้าจะบอกความรู้สึกในใจเจ้าเวลาเจ้าเห็นความเจริญเจ้าคิดแนวใดกับเมืองไทย
คิดหลายอย่างเนาะเพราะว่า
หลายอย่างเป็นยังไง
หลายอย่างเพราะว่า เขามาเห็นแบบสิ่งเหล่านี้ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเนาะคือแบบมันเฮ็ดได้ใหญ่ได้ขนาดนี้นะ นึกงบหนึ่งคืองบประมาณมาแต่ไสก็เดียกระดอสองคือ หลักคิดการสร้างเพิ่นไปเฮียนฮู้มาแต่ไสหรือว่า ผู้ใดมาถ่ายทอดเทคนิคให้เพิ่นเนาะนะ แล้วก็เฮ็ดออกแบบทุกอย่างออกมาในรูปทรงต่างๆนี่ เนี่ยแบบนั้น เพิ่นคิดได้จังไดเพิ่นคิดได้แนวใดนะ แล้วก็แนวนี้สูงขึ้นไปแบบเฉียดฟ้าเลยนะ
อ่า
แล้วความมั่นคงเด้ ลมพัดลมหยังในความคิดเฮานะ มันสิบ่แต่ก็เชื่อแหละว่าเพิ่นมีเทคนิควิชาการสูงเนาะประเทศไทยเพราะว่า มันจะมานั่งคิดพิจารณาตัวเองอยู่มื้อเช้าเนี่ยเห็นทางเลือกของเรื่องหลายนั่นรถไฟฟ้ามันจะยังมีคำถามเลยว่าเป็นหยังต้องมีรถไฟฟ้าอีกประเทศไทยมีตั้งหลายอย่างแล้ว แต่ มันจะก็มาคิดโอ้ประเทศเพิ่น ความเจริญนี่ มันสินำผู้คนเนาะเข้ามาในบ้านเพิ่นเนาะ จำนวนหลายเพิ่นก็ต้องเฮ็ดความอำนวยความสะดวกสบายให้ทั้งนักท่องเที่ยวให้ประชาชนในบ้านเพิ่นเนาะจริงๆเพิ่นบ่ได้เฮ็ดพวกนี้มาอวดไผเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอวดไผเพิ่นเฮ็ดให้
บ่าวแจ๊บไทยเพิ่นเน้นเน้นเฮ็ดเพิ่นบ่เน้นโอ้อวดเด้
ว่าโอ้
บ่าวแจ๊บมาเบิ่งมุมนี้
มุมใด
พยายามทางหน้าปะ
ไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งกันเฮา
โอ้ โตมื้อนี้บ่าวบ่มากับบ่าวแจ๊บเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ
มาสองคน
บ่าวแจ๊บเบิ่งนี่
อ๋อ
โอ้ เป็นเด้อ
แล้วก็รถ รถไฟนี่เป็นทางเลือกที่แบบว่าสุดยอดอีกแบบหนึ่งเนาะการเดินทางนี่แบบเป๊ะๆเลยเวลาเนาะ สมมุติว่า เฮาคิดว่าเฮาสิมานี่จักโมงจักโมงนี่ มาถึงเลยมันเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยบ่าวแจ๊บขึ้นแต่รถเมล์เนาะพอขึ้นแต่รถเมล์เฮาอาจจะบ่ได้ตามเวลาได้แต่เมื่อก่อนเฮาบ่ได้สนใจดอกว่าพอไปได้ขึ้นรถไฟแล้วโอ้โห บ่ติคนมันจะมาขึ้นรถไฟฟ้า
เอาจังซีเอาจังซีบ่าวแจ๊บ แจ๊บสวัสดีทักทาย FC นำแน่
สวัสดีครับ FC บ่าวต้นเด้อ
อืม
โอ้ FC บ่าวโบเด้อ <laughs> สอง
ว้าย
<laughs> ก็ได้อยู่เนาะมันนำกันนั่นแหละฮะนะ
นำกันเนาะนำกันเนาะสาย
นำกัน เอฟซีเอฟ
ทีมงานเดียวกัน
ซี เอฟ ซี บาโบสุขุทุกคนเนาะขอทักทายสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบาโบก็อย่าลืมเบิ่งบ่าวแจ๊บเด้อ
เอาให้บ่าวแจ็คฝากช่องกัน
ฝากติดตามช่องบ่าวแจ๊บเด้อสตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บเด้อพี่น้องเด้อ FC บาโบหลายๆคนมามามาอ่าติดตามบ่าวแจ๊บคือกันเนาะเลยก็มาบอกมาตามมาจากช่องบาโบเด้อเพิ่นเพิ่นก็บอกก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อคือบ่าวแจ๊บก็อยากนี่นี่แหละอยากไปนำบ่าวโบอยากไปนำบ่าวต้นเนาะส่วนหลายเขาสิไปนำกัน สองสามคนหรือเดอะแก๊งหลายๆคนเนาะ คือถ้าบ่าวแจ๊บบ่ได้มาเฮ็ดหม่องนี้ก็บ่ได้รู้จักบ่าวโบ นี่ไปนำบ่าวโบกับเซอร์ไพรส์หลายอย่างพาไป
ก็ ดีใจดีใจที่บ่าวแจ็คอ่ารู้จักมื้อนี้ยังไงบ่าวแจ๊บ อ่าแนะนำตัวกันว่าเป็นผู้ใดมาแต่ไส
บ่าวแจ๊บก็เป็นอ่า คนลาวเนาะเป็นแรงงานคนหนึ่งเนาะที่อ่ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทยนี่แหละแล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเฮ็ดงานของบ่าวแจ๊บบ่ได้ก้มหน้าก้มตาเฮ็ดงานไปเนาะนะรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขแล้วแต่วันหนึ่งก็ได้รู้จักบ่าวต้นรู้จักบ่าวต้นบ่าวต้นก็เป็นคนหนึ่งที่ นำพาบ่าวแจ๊บมารู้จักบ่าวโบซึ่งพอมาเห็นแล้วก็เนี่ย เพื่อนร่วมชาติเนาะกัลยาณมิตรที่แบบดีที่มีความแบบเห็นกันแล้วมีความหักแพงช่วยเหลือซึ่งกันและกันบ่าวแจ๊บรู้สึกดีใจและประทับใจในบ่าวโบและบ่าวต้นสองคนเลยดี
เฮ็ดงานอิหยังอยู่เมืองไทย
อ่าบ่าวแจ๊บเห็นงานตัวนี้ส่งส่งของเนาะส่งสินค้าเนาะติดรถเด็กเด็กติดรถเด็กติดรถไปเลย
มีบัตรถูกต้องตามกฎหมายอยู่บ่
มีแหละเป็นระบบนำเข้า เอ็ม โอ ยู แล้วบ่าวแจ๊บ
มื้อนี้เอามาอยู่บ่
มื้อนี้เอามาอยู่
โชว์ด้านหน้าซื่อโชว์ด้านหน้าซื่อพอที่มี FC เพิ่นว่าโอ๊ย
แต่มันเนี่ย
บ่าวโบก็ให้ให้ให้สนับสนุนถูกต้องตามกฎหมายเขาสิเป็นแบบอย่างที่ดีเด้
สนับสนุน เบิ่งเด้อบ่าวแจ๊บ
เอาโชว์ข้างหน้าซื่อก็พอเด้ออย่าโชว์หลาย
มันสิเป็น บ่
<laughs>
บ่าวแจ๊บสิเอาใบเอาใบเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน้เด้อ
เอ ยบ่าวแจ๊บเอ้ยพุ่นน่ะรถบ่าวแจ๊บเอ้ย
มันอยู่เลิกอ่ะเด้มันอยู่เลิก มันอยู่เลิกก่อนเนาะอันดับแรก คนใด
อ้าบ่าวแจ๊บ
โอ้ย <laughs> ทุกคนเห็น
เอาข้างหน้าข้างหน้าซื้อก็พอแล้วบ่โทษหลาย
ทุกคนเอาเอาเอาอันนี้ก่อนเอาเริ่มเริ่มจากบัตรชมพูตัวนี้ก่อนเนาะ ผมเป็น เอ็ม โอ ยู เคยมาบัตรแรงงานเนาะของบ่าวแจ๊บเป็นบัตรแรงงาน
ใส่
แต่ว่าใบใบแข็งมันพันออกเนาะ อันนี้ก็เป็นใบพกใบขับขี่เนาะ อันนี้ใบ
อ๋อพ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 อบ่ต้องหลายบ่ต้องหลายพอแล้วพอแล้ว
นี่นี่เด้นี่ใช่ป่ะโอเค
เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อันนี้
เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เห็นบ่ อ่า ของบ่าวแจ๊บโอ้อย่าลืมเลยพี่น้องต้องเฮ็ดได้ของเรื่องความถูกต้องเนี่ยต้องเฮ็ดแท้ได้
ความถูกต้องเราต้องเฮ็ดเนาะ
ต้องเฮ็ดได้เฮาต้องเฮ็ด
เพื่อสวัสดิการเพื่อ
แม่น
อ่า
ผลประโยชน์ของเฮาล้วนๆเอาจริงๆเลย
เพราะว่าประเทศไทยเพิ่นก็ถือว่าสนับสนุนอ่าแรงงานลาวนะ
ผลประโยชน์ของเฮาล้วนๆ แม่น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 
ให้มาถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมาย
เอาจังซี่บ่าวแจ็คมื้อนี้เราเห็นความเจริญจังซี่เนี่ยบ่าวแจ็คว่า ถ้าส่วนตัวบ่าวแจ็คแล้วนะ คิดว่าอยู่ในโลกอนาคตหรือว่า จังไดเนี่ยเพราะว่าบ่าวโบเองก็ถือว่า
บ่บ่ บ่เจ็บ
ส่วนตัวแล้วเคยอยู่แล้วเคยอยู่แบบว่าอยู่ทงไร่ทงนาเนี่ยเหยียบขี้ดินเหยียบขี้ตมเนี่ย
บ่เจ็บคิดว่าอันดับพุ่นได้บ่ต้นบ่แม่นเว้านะคือ อันนี้เฮาเว้าด้วยความที่เฮาสิ่งที่เฮาเห็นเนาะบ่ต้นไอ้บาโบเนาะโอ้บ่เจ็บลืมโทษที <laughs> เฟซที่บาโบสิหายเลย <laughs> คือบาโบ
นะ
สิ่งที่บ่เจ็บเห็นนะบ่เจ็บเว้าเลยนะ คือ แม้กระทั่งบ่เจ็บเองก็มาหลายปีเนาะ แต่บ่ได้เข้ามาในเมืองคือมันก้าวกระโดดแฮงในประเทศไทยบ่ได้แม่นว่าพัฒนาไปเรื่อยๆได คือคือการก้าวกระโดดได้บอกบาโบเอ้ย
ก้าวกระโดดจังได
เอาจะเบิ่งบางอย่างเฮาบ่ทันได้ หลายปีที่แล้วเฮาบ่ทันเห็นแต่มาปุ๊บมาภายในปีนี้เบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเบิ่งนั่นก็ป๊าด
นี่นี่รถรถไฟฟ้ามาแล้วบ่าวแจ๊บเบิ่งน่ะ
ใส่โอ้ เนี่ยแนวรถไฟฟ้านี่เพิ่นเฮ็ดแป๊บๆแล้วเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอ่ะเพิ่นผลิตขึ้นมาน่ะ
เอาไปถ่ายรูปให้มาอย่ามาถ่ายรูปให้
ใส่มามามาถ่ายถ่ายเอาเอาเนี่ยเอาหุเท่ๆนะ
จับมือเนี่ย โอ้สุดยอด เป็นอะไรดีบ่
ดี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 แห้ง
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกฝากฝั่งหนึ่งไปบ่าวแจ๊บ
ไปไปเอาไปเบิ่งดู
ไปเบิ่งอีกฝากฝั่งหนึ่งเนาะ
ไปเบิ่งกันอีกฝากฟัง
วันนี้พาบ่าวแจ๊บมาเบิ่งความเจริญของเมืองไทยเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสะดวกสบายคือหยังนี่บ่าวแจ๊บ
สสบายแห้ง นอกจากความสะดวกสบายแล้ว สะอาด
บ่าวแจ๊บเบิ่งที่ล่ะรถไฟฟ้า
งามเนาะบ่
สะดวกสบายบ่
บ่บ่สะดวกสบายสะดวกสบายแห้งแห้ง
หน้าจอที่เบิ่งที่หน้าจอเนี่ย โฆษณายังเป็นเนี่ย
โอ้
ยังเป็นหน้าจอโทรทัศน์ดิ
เนาะ ติดทุกเสาเลยนะทุกเนี่ย ติดทุกอันเลยเนี่ย
ความสะอาดความสะอาด
สุดยอดความสะอาดของเป็นสิ่งที่ชื่นชมที่สุดเลยคือมันใส่ใจขนาดในความละเอียดแล้วนี่เนาะ
มีลิฟต์พร้อมดิ
มีครบทุกอย่างอ๋อนี่ ผู้คน ผู้คนที่ โอ้พี่ลึกลีบาโบบมุงนี่ป๊อด เกิดมาพ่อพ่อต้องแม่ก็บ่เห็นเนาะสิ่งเหล่านี้ ป๊อดตัว โอ้ยังเห็ดเพิ่มอยู่เลยนี่บ่บ่โบผมยังเห็ดเพิ่มอยู่เลยนี่
ใช่ใช่ใช่
นี่น่ะนี่อ๋อตัว อู้
อ๋อทุก
อ๋อ
พี่น้องเลย มาผู้เองกับเพิ่งเห็นด้วยกันในความอลังการตรงเนี้ย
โอ้ ตรงนี้บุแล้วเลยสิจักขนาดได้อีกเด้นี่เนี่ยอ๋อ โอ้ยเนาะเนาะ กลมกลืนไปหมดเลยประเทศมาเนาะอ๋อ
เป็นได้เป็นได้ประเทศไทยเป็นได้เจริญบ่
สุดยอดแล้ว สุดยอดมันโลกอนาคตจะชัดเลย
บ่าวแจ๊บ ขนาดซำนี้คนไทยเพิ่นยังว่าประเทศเพิ่นกำลังพัฒนา
งงเนาะ ประเทศเพิ่นกำลังพัฒนาคันพัฒนาแล้วมันสิขนาดใดวะเนี่ย อันนี้มัน โอ้ กำลังพัฒนาคือว่าอะไรเพิ่นพัฒนาบ่หยุดบ่หยุดพัฒนา ประเทศบ่หยุดพัฒนา เพิ่นสิสร้างทุกสิ่งทุกอย่างตลอด
เจ้าเบิ่งนี่บ่าวแจ๊บ
อ๋อตัวรถไฟมาเบิ่งดูนะ ว่ามันว่ามันงู
เอ้ยแบบใกล้ชิดเลยเนาะ
เออ
เอาสิบ่าวแจ๊บเอาสิให้เจ้ายืนยันแน่ครับกับผู้ใดที่เพิ่นว่าประเทศไทยบ่เจริญมามื้อนี้เฮาได้มาเห็นกับตาแล้ว
โอ้ย ผู้ใดก็แล้วแต่ถ้าบ่เปิดหูเปิดตาบ่เปิดโลกให้มันกว้างเนาะสิบ่ได้เห็น จริงๆมันประเทศไทยมันเจริญพัฒนาจนยอมรับแล้วบ่าวแจ๊บเองก็ยังบ่ได้คิดว่าขนาดนี้การที่เฮาบ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะในเมืองน่ะมาเบิ่งแล้วป๊าตัวนี้มันโลกอะอนาคตเลยนะเขาเบิ่งเหมือนเบิ่งในหนังในหยังนี่ปกติฝรั่งบางครั้งเขาจึงมาถ่ายนงถ่ายหนังถ่ายทำในประเทศไทยเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังขึ้นมาแต่ละอย่างนี่ป๊าด
ประเทศไทยเฮ็ดอิหยังก็ต้องเป็นที่น่าสนใจของชาวต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวโบเองก็ถือว่านัดมาพบพ้อกับบ่าวแจ๊บพี่น้องเอ๋ยเนี่ยได้พากันมาเบิ่งความเจริญนะฮะอยากให้บ่าวแจ๊บมาเห็นความเจริญย่านนี้ชิดลมหรือบ่าวแจ๊บ
แม่น ชิชิดลมแม่นบ่นี่ชิดลมโอ
แม่นชิดลมเนี่ยยังมีอีกหลายๆอย่างที่บ่าวแจ๊บต้องเรียนรู้แล้วก็
้ แม่น
บ่าวแจ๊บต้องเอ่อนำไปเผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้เห็น
ไปเบิ่ง แม่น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 
นี่คือประเทศไทย
แม่นแม่น
เอาคลิปต่อไปบ่าวโบสิพาบ่าวแจ๊บไปใส่แล้วก็ฝากท่านผู้ชมที่ตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะทางช่องสตอรี่
แม่น แม่นมาหลายๆสตอรี่ ชีวิตบ่าวแจ๊บ
พาพี่น้องบาสำหรับวันนี้คลิปนี้บาโบเองขอลาไปแล้วพี่น้องเฮ้ยก่อนจากกันรีบก็ไลค์เป็นกำลังใจพี่น้องก็กระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนเราสักคนโดยการ ขอกดขามโฆษณาขอแล้วกันพี่น้องครับสวัสดีครับสำบายดี โอ้โห